สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่กรุงเทพจะเดินทางไปที่จังหวัดพิษณุโลกสองแควครับ เดินทางโดยทางรถไฟ เพียงไม่กี่ชั่วโมงเราก็เดินทางมาถึงจังหวัดพิษณุโลกสองแควครับ ที่นี่มีบรรยากาศดีมากครับ มีตลาดยามเช้าคนคึกคักครับ ที่แรกที่เราจะพาไปคือวัดนางพญาครับ วัดนางพญาเป็นวัดที่เก่าแก่มาก นอกจากวัดนางพญาจะขึ้นชื่อเรื่องพระสมเด็จพระนางพญาครับ ที่นี่ยังมีสถานที่สำคัญเรียกว่าพระมหาเถรคันฉ่องครับ นี่คือไฮไลท์ของวัดนางพญาก็มีพระพุทธรูปพระสมเด็จนางพญาเรือนแก้วครับ งดงามมากครับ หลังจากที่เราไหว้พระสมเด็จนางพญาเรือนแก้วกัน แล้วเราจะไปกันที่วัดราชบูรณะครับ วัดราชบูรณะเป็นวัดเก่าแก่มากครับ เก่าแก่มากตั้งแต่สมัยพิษณุโลกครับ วัดราชบูรณะมีความสำคัญครับ วัดนี้มีพระพุทธรูป 700 ปี ชื่อว่าพระทองคำอยู่ในพระวิหารหลวงพ่อทองคำ มีคนมาไหว้กันเยอะครับ สถานที่ต่อไปเป็นไฮไลท์ของจังหวัดพิษณุโลกเลยนะครับ ที่นี่ถ้ามาพิษณุโลกเมืองสองแควต้องมาที่วัดมหาธาตุหรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุครับ เป็นวัดที่มีพระพุทธชินราช เป็นพระพุทธรูปที่มีความงามมากที่สุดในโลกครับ เราไปชมความงามของพระพุทธชินราชกันครับ วัดใหญ่หรือวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ นอกจากจะมีพระพุทธชินราชแล้วยังมีพระพุทธชินสีห์ มีพระศรีศาสดาจำลองครับ ซึ่งปัจจุบันองค์จริงอยู่ที่วัดบวรนิเวศกรุงเทพครับ แล้วที่วัดนี้ยังมีพระปราง พระเหลือ และพระอัฏฐารสที่งดงามครับ